ก็สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับเกม Spindown ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่คล้ายคล้ายๆกับ Buckshot Roulette แล้วก็เป็นเกมเอ้ย คล้ายๆ Buckshot Roulette แล้วก็เป็นเกมผสม Russian Roulette ไปด้วยครับก็คือ Russian Roulette แต่ว่าเกมแนวเกมคล้ายๆ Buckshot Roulette เพราะว่ามันก็คือเพราะว่าเพราะว่า เพราะ Buckshot Roulette มันก็คือ Russian Roulette แต่แค่เป็น shotgun ก็คือเกมนี้มันคือ Russian Roulette นะครับก็ เอาเฮ้ยแม็กหาย
หายแม็ก
ก็คือวิธีเล่นก็เหมือนบัค
ตาย
<laughs> วิธีเล่นก็เหมือน Buckshot Roulette เลย
แม็กหายจริงแม็กหายไปไหนวะ
ปุ้ม
มันเล่นไง ยิงแม่งเลยไม่สน
เฮ้ย เฮ้ย ยิงอีกไง
ร้อยใครโดนยิงใครโดนยิง
เมื่อกี้เราใช้การ์ดแล้วไปวะ
ร้อยนะ นาซาโดนแน่นอนรอบนี้
นาซาโดนแน่
เออเหรอ
จริงสองปลอมสาม
นี่เพื่อนเพื่อนตีตีโดนยิงสองรอบ
โอ้ยนาซาไม่ยิงเราเลย นั้นเรายิงตัวเองก่อนแล้วกันเพราะว่าจริงสองปลอมสามก็เท่ากับ โอกาสคือ หนึ่งในสามเอ้ยหนึ่งหนึ่งในสี่ อันนี้คือโอกาสหนึ่งในสาม อันนี้คือหนึ่งในสองห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
เรายิงนาซาเลย อ่า
ตายอ่ะฮะ
ไอกระจอกอ่ะอ่ะอ่ะหมูยอกระจอกเอ้ยสู้เกสหนึ่งสามสามเจ็ดไม่ได้ไอกระจอกเอ้
โอ้โห
ย
พูดอย่างนี้เรานี่เปิดโปรเลยเมื่อกี้เราแค่กำลังทำมาม่าเฉย
หมูยอไม่สู้เกสหนึ่งสามสามเจ็ดไม่ได้ไงกระจอกเกินโอ้ย
ๆเราแปลงร่างเลย เอากดผิดกดผิด
แล้วแม็กแม่ง <laughs> แล้วแม็กตาย <laughs> ตายตอนตั้งแต่เกิดไม่เริ่ม
ไม่เว้ยแม็กกากสุดเว้ยแม็กโอ้โหแม็กได้ที่ที่โลเลย
มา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 
พูดอะไรนะนัดล่างพูดอะไรนะ
ว่าแม็กกากสุดเลย
หรือว่าตอนที่เราเล่นกับนะแม็กกับตุนเนี่ยแม็กก็ชนะรัวๆเลยนะเว้ยเราต้องลุมอะถึงจะเอาแม็กลง
เว้ยหนึ่งต่อสาม
จริงหนึ่งปลอมสามอะ
หนึ่งความสามเลยหนึ่งต่อสามดีกว่า
เอ้า
โอ้ยแม่ง
ห้ามนาซาเล่น
คุย
ต้องเล่น
ไอ้หน้าหมี
โอ้ย
เอ้าโอ้นั่นแสดงว่าที่เหลือก็เป็นปลอมหมด นั้นเรา
เอ็งคุณเอาท่าเลย
อันนี้ก่อนเลยเอาการ์ดมาก่อนแล้วก็สุ่มทั้งหมดที่มี
ฮิตมี
แล้วก็ที่เหลือก็
<laughs>
จะนานทำไมล่ะเฮ้ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรหรอก
โวยเช้าอ่ะแม่ง
อืมเรียบร้อย โอ้ย
โอ้โห
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ะ
อุ้ยเอาอ่ะโคตรโหด
โอเค เอาการ์ดมาก่อนอะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้เล่น
อันนี้คือ ปากแดงทาปากโอเคถ้าเกิด
ฮิตมีไหมมี
ถ้าเกิดเป็นจริง มันจะกลายเป็นแบงค์ถ้าเป็นแบงค์มันจะกลายเป็นจริงนั้นเราใช้อันนี้เลยถ้าเป็นจริงจะกลายเป็นแบงค์ถ้าเป็นแบงค์จะกลายเป็นจริง อ่า
เฮ้ย
นั่นแสดงว่าอันนี้ นั่นแสดงว่ากระสุนจริงเหลือสองกระสุนปลอมเหลือไม่บอก
โอ้
อ้าวแม่งหมด
นาท่าอู้นาท่านาท่าอู้นาท่า โอ้ย
โอเค
เออ
จริงหมดละเอ้ยจริงจริงสาม
นั้นเราว่า
ปลอมหนึ่งหรือเปล่า
เรากดใช้การ์ด Q Stick
สองต่อหนึ่ง
โถ
แล้วก็ยิงแม็กหรือว่ายิงเราว่าถ้ายิงแม็กแม็กจะตายครับยิงแม็ก
ไม่รู้อะช่างแม่ง
โอ้โห
ตี
เอาอ่ะห้า
หายเลยหายตัว
โอกาส
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ ถ้าเกิดเรายิงพลาดรอบนี้ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้งนี่อืม
โอ้โหเรากำลังจะพูดเลยว่าอะไรวะยอมรับเป็นเศษขยะที่
น่า
<laughs>
อันนี้กระสุนอันนี้กระสุนปลอมนะซ่าเชื่อเรา
รู้อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้เรากดผิด
จริงหนึ่งปลอมสามว่ะโอกาสคือหนึ่งในสี่
โอ้ย
ตอนนี้เนี่ยโอกาสหนึ่งในสี่เลยนะครับ
แน่นอน ถ้ากูตายกูออกเกม
ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งในสามแล้ว
เรายิงเลย
อุ้ย
นี่
เอ้ย
นี่
เอ้ยแล้วเราขอลำยาว
ลำยาวไอ้ผู้แม่งลำยาว
เราลำยาวไง
ได้แม็กมัน ไม่ได้ลำนั้น
จริงสองปลอมสอง โอกาสตายสูงมากห้าสิบห้าสิบ แต่ยังเชื่อไหมว่าโชคชะตามันอยู่กับเราเว้ยเราใช้ลิปทาปากกัน ลิปทาปากแล้วก็ยิงเอง
โอ้โหแม็ก ใช้ทำไมไม่ต้องใช้
ลิปทาปาก
เออ ล่วงเลยอะ
ลิปทาปาก
เอ็งไปเล่นไอ้นี่เหรออะไรวะไอ้ชื่อชื่อเกม
เป็นนี่ แมวละครับเล่นนี่ดีกว่า
ใคร
เฮ้ยเราได้ปืนทองอ่ะ จะไม่ใช้หรอกมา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  เกมนี้ไม่มีการ์ดให้ใช้นะเว้ยเรายังไม่เห็นใช้การ์ดเลยหรือว่ายังใช้ไปเลยวะ
เอาไม่ใช่หรอก เราเห็นเราเห็นการ์ดอยู่แต่เราเรายังเรายังไม่ได้อ่าน มันทำไม่ได้
อันนี้คืออะไรอะ โอเค เรามีการ์ด ดีอยู่ โอ้ what the fuck อะไรอ่ะ
<chuckles>
อะไรวะ
โอ้โอ้ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร
มันคือลูกซองไง
เอ็งเอามาเอ็งเอามาจากไหน
แล้วนาซ่ามีอยู่เหรอ
เมื่อกี้จริงปลอมเท่าไหร่ ไม่ได้ดู
ก็ไม่ได้ดูไง
จริงหนึ่งจริงหนึ่งแต่ใช้นี่ไงไอ้อะไรวะไพ่ คู่บวกคู่ลบอะไรไม่รู้สลับกันนะ
จริงหนึ่งปลอมสามเหรอ
เออใช่จริงหนึ่งความจ
เราไม่ได้ดูเหมือนกันว่ามันเท่าไหร่
นั่นแสดงว่าเราลำยาวเลย
โอ้โหแม่ง ดูดูไม่พูดไม่พูด มันมีพิษอะไร
ำลุมนาซ่าเว้ยเออ
พิษพิษ มันมามองหน้ากูแล้วเนี่ย หัวกะโหลกมันมองหน้ากู
เมื่อกี้เราดอการ์ดได้ ดอการ์ดมาก่อน
คิดมีเว้ย คิดมี
มี
แบงค์ จริงสองปลอมสอง
เฮ้ย
แม็กเอ็งอยากตายเปล่าแม็ก เราทำให้เอ็งตายได้นะเว้ย
ไม่ ไม่อยากอายไม่อยากอาย
โอเคนั้นจัดให้ตามคำขอเอ็งได้ตายแน่นอน
มันชูปืนขึ้นฟ้า
อ้าว อ๋อนั่นมันยิงออกด้วยว่ะ
<laughs>
อ๋อ no มันยิงออกด้วยว่ะนึกว่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยชลิปคาร์ดอะไรคืออะไรวะ
คืออะไร คืออะไร
แบงค์แหละ แล้วนะถ้า
อ่า
รู้งี้ไม่เปลี่ยนดีกว่าแม่ง
ลูกสอง แม็ก โอกาส คือ สองในห้าซึ่งเราเชื่อว่าสองในห้าไม่ออกหรอก โอกาสคือหนึ่ง คือหนึ่งในสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงเลย แม่งลูกสอง อ๋อแม็กยิงเลย ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการยิงคนจะดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงปลอมไปแล้วยิงจริงเนี่ยโอกาสที่ มันจะเป็นปลอมมันจะน้อยกว่า โอเค
แล้วปืน
โดน
ปืนเป็นลูกซองปืนของเองมันปืนอะไรวะ
จริงหนึ่งปลอมสอง
เฮ้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะโดน ที่ยิงออก โหครึ่งห้าสิบห้าสิบตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบสิบแล้วห้าสิบสิบตาย
อันนี้ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรแล้วเชื่อมั่น
ไปอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
รอบก่อน กระสุนอันสุดท้ายซึ่งรอบนี้กระสุนก็ยังอยู่อันสุดท้ายดิวะ
อย่ายิง
อ้าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่า
โอ้เรียบร้อยกูตายกูตาย
เอ้า <laughs>
<laughs>
เอาอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้แม็กบิด
บิดทำไมวะแม่
อยากตาย
ดวงมันอยู่กับเรา เข้าเลย เนี่ยยังไม่มีใครแบบโซเกตหนึ่งสามสามเจ็ดได้ไงเกตหนึ่งสามสามเจ็ดเก่งเกิน
เองจำ โบ เองจำตอนนั้นได้ไหมที่เราเล่น Buckshot Roulette ที่เราเล่น
เธอก็ ออก
Buckshot Roulette กับพี่ตีอ่ะ
ใช่
พี่ดี
ขออ่ะขออนุญาตเล่นดวงนะครับอ้วน
อืมเรียบร้อยคนเดียว
เรียบร้อยแม็ก <laughs> นาซันได้คนเดียว
มันเข้ามาเราเห็น
แล้วออกมาออกมาออกมาเข้าไม่ทัน
ดูนะดูนะดูนะนะ
นาซา
เอา reset ไม่ได้พี่
ไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวเล่นดูนะดูเราเล่นกระบอดไป
เออเล่นให้ตัวเองตายดิ โอ้ยกระจอกกัน แม็กเองเข้ามา
อะไรวะ
อยู่เราซาเล่นไป
เออดูนาซาเล่นดิ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอาแล้วมันก็เล่นกันเองนะ บอทเล่นกันเอง โอเคบอทหาย นี่นะซ่ามันมีแบบสามมันมียิงสามทีตายด้วย ไอ้ยยิงสี่ทีตาย เรามาเล่นแบบยิงสี่ทีตายดีกว่ามันจะได้ลุ้นๆหน่อย
ยูอามา
งั้นกลับมาที่เดิมแล้วขึ้นชั้นสองมันจะมี ห้องหนึ่งที่ยิงเทยี่ห้า damage
เป็นเท่าไหร่นะ
ยิงเทยี่ห้า damage
มันก็สวยดิ เล่นยาว
ก็คือยิงสี่นัดตายถ้าไม่โดนอะไรก่อนนะ แม็กเต้นยาว เอาเลยมาเลย
มาชาบอยโอ้โหเหรอท่า
ช็อตกัน โอ้ยเมื่อกี้จริงปลอมเท่าไหร่
จริงแล้ว
จริงปลอมเท่าไหร่นะแม็ก
หมดแล้วเรียบร้อย
หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองอ่ะ
จริงหนึ่งปลอมสอง
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่แล้วหมดแล้วลูกจริงหมดแล้วนาซาไม่โดนนี้
ดวงโคตรดีด
เรียบร้อยนาซานาซา
<laughs>
ช่วยด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมครับ
ออนมีการ์ดคืออะไรวะ แล้วทำไมนาซาได้การ์ด แบงค์ เฮ้ยจริงหนึ่งปลอมสามเลยวะ
ขันทีน้อยกำลังรับใช้เจ้าอยู่ถังน้ำ
แล้วยิงลูกแรกเลย
แล้วเจ้าหญิงถือเชือก ว่าเป็นขันทีปลอมนางกำนัลได้ยินดังนั้นก็จับขันทีน้อย เห็นอาวุธได้แค่เอื้อม
โอกาสหนึ่งในสาม
ขันทีน้อย
<laughs> ถ้าได้เลือดดาด้านัดเดียวสุดท้ายตายนะดาด้า
อ้างว่ากำลังทำงาน
damage up อะ เอามาทำไมก่อนตอนนี้
แป้งจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล
แบงค์
ที่คนพอ ง่ายดายที่ ในขณะนี้ก็ถึงกลับมีอาการ
โอ้โคตรดีเลยแม่ง
แบงค์
ต่อมา
โอ้โห ลาซ่าเองเตรียมสลบได้เลยลาซ่า
เฮ้ยเล็ง ยิงยิงยิงอย่าเล็งกูแม็ก เล็งใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
เฮ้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  เอ้าเฮ้ย
เรียบร้อยดาซ่า
ไม่ไม่แม็กแม็กขอร้อง แม็กแม็กไว้ชีวิตเถอะ
โอกาสจริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อาแม็กได้นะแม็กได้นะแม็ก โอ้โหไม่ยิงเรานะซ่าเอ็งก็รู้ใช่ไหมว่า ชีวิตเองอยู่ในมือเราแล้วยังยิงเราอีก
แล้วปล่อยให้แม็กล้างแค้นเลย
จริงหนึ่งปลอมสอง อะไร
เราเชื่อว่าแม็กสามารถฆ่าผู้ได้เว้ยแต่ถ้าฆ่า
โอ้โดน โดนยิง
ถ้าแม็กฆ่าผู้ไม่ได้นะแม็กกาก
ยี่สิบห้า
อะไรมึงตายคนแรกเลย
จริงสองปลอมสอง
เจอตายคนแรกเพราะเราดวงไม่ดีเว้ย
อ้าว
แต่เกมนี้ไม่ต้องใช้ดวงเนี่ย
โอ้
โอกาสคือหนึ่งในสองแต่เราจะเปลี่ยนให้เป็น สองในสาม
กี่ลูกจริงกันอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยตอนนี้มีแต่ลูกปลอมแล้ว ใช่ไหม โอ้ยไม่น่า ปลอมสอง จริงหนึ่ง ชิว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 
โอเคห้าสิบห้าสิบอะ
ๆตามทฤษฎีแล้วเนี่ยยิงจะคุ้มกว่าเพราะว่ายังไงตาต่อไปเราก็จะได้เล่นก่อน ไม่ว่ากระสุนจะ เอ้ยถ้ากระสุนจริงออก แม็กจะเล่นก่อนแต่ถ้าเกิดกระสุนจริงไม่ออกเราก็จะเล่นก่อนตาต่อไปถ้าเกิดเรายิงตัวเองฮะ มันก็จะเท่ากับว่าตาต่อไปแม็กก็จะเล่นก่อนถ้าเกิดกระสุนจริงเพราะเนี่ยยิงแม็กจะคุ้มที่สุด
โอ้โห
ถ้ากระสุนเหลือสองแล้วมีจริงกับปลอม แต่ทฤษฎีนี้เอาไว้ใช้ตอนที่เลือดยิง ยิงแบบทีเดียวตายไม่ได้ จริงห้าปลอมหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งในตอนนี้เหลือหนึ่งในสี่ หนึ่งในสาม ถ้ามันไม่ออกนะ reset รอบต่อไปถ้าจริงเยอะ
จริงเยอะอืมจริงเยอะมากเลย
โอกาสคือหนึ่งในห้า ใช่ปะ ต่อไปเป็นหนึ่งในสี่ กระสุนจะโอกาสถึงลูกสุดท้ายน้อยเพราะเนี่ยหนึ่งในสามมีโอกาสยิงเยอะสุด
สิบทุ
โอ้ ตาย
<laughs>
จบแล้วจบแล้ว กว่าจะ เมื่อกี้ชนะเว้ยเออเมื่อกี้ชนะเว้ยนะท่า
ใช่เราหมายถึง ชนะอะไรเราเห็นอยู่เรากำลัง
น่ะ
นั่งแกะซองมาม่า
น่ะ น่ะ
ยังเลิกเป็นทำตัวเป็นแม็กดิ
อะไร
จริงหนึ่งปลอมสอง แล้วเราได้เริ่มคนแรก จั่วการ์ดก่อน
เอาละนาซาโดนด้วยนะจ๊ะ
ยิงไปก่อน โอ้
โอ้โห
แม่งเอ้ย
คุณเล่าถึงลูกฟองเลย
ไงไง
แบงค์
ชิวดิ ชิวดิ
แบงค์ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ใช้อะไรวะน่ะ damage debuff debuff MAP max ให้ damage เบาลง
เออ
โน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 โอ
แล้วก็ยิงแม็ก
้
แต่แม็กมันจะแก้แค้นเราเว้ย
แล้วแม็กก็จะยิงเราแน่
แม็กมันจะยิงเราเว้ยเชื่อเราดิ
แม็ก trade การ์ด trade การ์ดกับใคร มันก็มีแค่เรา trade การ์ดกับเรา อ้าวแม็กไม่ trade What the fuck
ยิงนาซาก่อนเลย
โอกาสคือสองเพราะเนี่ย ยิงคนที่น่าจะ อันตรายดีไหม ใช้การ์ดไฟ
โอเบอร์นิ่ง
ซ่า
นาซาเบอร์นิ่ง
เราเราอันตรายตรงไหนวะผู้
จิกโอ้ไม่จิกวะ เออเรียบร้อยแล้วถ้าคุณกูเอาหันละ
จริงสองปลอมสี่
รู้เอาหมดแล้วนะวะ หมดแล้วลูกเห็นลูกหมดละ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะลืมมอง
จริงสองปลอมสี่
นี่
โอกาสคือ defense down อะไร
อ้าว
แบงค์ จริงสองโอกาสเยอะอยู่
แม่งเบิร์นไอ้น้องโดนเบิร์น
วิวการ์ด defense up defense down แล้ว defense up แล้วเราก็ยิง max ก่อนแบงค์โอเค โอกาสคือห้าสิบห้าสิบตอนนี้
แล้วซัดด้วยที่แกมบิ้งหรือไม่ แล้วซัดด้วยที่ยิงตัวเองนั่นไงเรียบร้อย
ก็เข้าตัวเอง
โคตรโหด
<laughs>
เอาจริงมาตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่งแล้วก็นั่งกินมาม่าอยู่
หนึ่งจริงหนึ่งปลอม จริงหนึ่งปลอมหนึ่ง ลูกจริง แม็ก ขอดูเลือดก่อน โอเค เปลี่ยนลูกปลอมให้เป็นลูกจริง แล้วก็ยิงแม็ก
อ่า
โอ้ย อะไรวะเนี่ย นั่งซูดมาม่าต่อ มึงเชื่อป่ะว่าดวงมันอยู่กับเรา วิ่งเหี้ยแม่งโทรศัพท์หล่นใส่มา โอ้ยนะ
โอกาสคือ
ยังไม่ดีเลย
ในสาม ไม่มีโอกาสคือหนึ่งในสอง ใช่ป่าวะเมื่อกี้ไม่น่าจะนับผิดอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสองก็ได้แต่เรายิงเลย อ่ะ ชนะเว้ยเนี่ยไม่มีใครสู้เกตหนึ่งสามสามเจ็ดได้เว้ย เราเป็นทหารนะเว้ย เราเป็น the last guest นะเว้ย เกตคนสุดท้ายนะเว้ย มาอีกสักตาหนึ่ง ปิดฉากเกมนี้สวยงามด้วยชนะเราอีกสักรอบหนึ่ง อยากเห็นหมูยอชนะว่ะอยากเห็นหมูยอชนะว่ะ
แดกมาม่า
What a loser skill issue จัดเลยหมูยอ
เออหมูยอ หมู หมูยอไหนไม่รู้อะ
แม็กแม็กแม็ก
หมูยอบีอะ
แม็ก แม็กเออเอาเฮ้ยออก
อ้าวกดผิด กดเร็ว
เอาเฮ้ย
เกิน
ไอ้คุย
ง่าย
เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้พวกกินมาม่าไง
เวทแม่ เดี๋ยวกูเอามาม่าปลาใส่หัวแม่งเลย เพิ่ม เอช พี เหมือนเอเลียส
แล้วใช้ shotgun บ้างเนี่ย เห็นคนอื่นใช้ shotgun กัน
ประกันมันดีไหม
shotgun ที่ยิงกระสุนมาแค่นัดเดียว
ถือแล้วหน้าเกรงขาม ถือแล้วรู้สึกสตรอง นั้นท่าวิ่งมันเป็นยาอ่อนจังนะ
แม็กมาเร็วแม็กเราขี้เกียจรอสิบวิแม็ก
แมกกาดแมกกาดแมกกาด
ทุกวินาทีของเรามีค่านะแม็ก
เนี่ย
มาเราจะให้ทิศ เราได้เรื่องสุดท้าย
ตอนนี้เราตั้งใจเล่นแล้ว
จริงสองปลอมสี่
เราแดก เราเลิกแดกมามากอะ
โอกาสคือสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงออก แม็กเปิด force field ก่อนเลย แล้วก็ยิงใส่ตัวเองใช่ไหม โอกาสคือสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเฮ้ยแม็กใช้ดูดเลือดเพื่อ แล้วก็แบงค์
เอ็งเชื่อปะ ว่าเราเอาการ์ด
โอกาสตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเพราะว่าตอนนี้คือจริง จริงสองปลอมสาม อ้าว จั่วการ์ดมาก่อน ลด damage แม็กไปก่อน ทำมาทำไมไม่รู้ แต่รู้คือตอนนี้ฮะ แม่งโอกาสหนึ่งในสามยังโดน แบงค์ยังไงก็แบงค์หมดแล้ว
อร่อย
แบงค์ โอ้โห
สามในสอง
สามในสอง เกือบจะครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งตอนนี้ สองสองครึ่งหนึ่ง โอกาสรอดน้อยโอ้ ตาย
โอกาสรอดน้อยร่วงเลย
แม่งเอ้ยเรานี่ถึงกับต้องปิดคลิปเลยก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนว่าผมตายแล้ว
หนึ่งต่อสองแม็ก
ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยสนุกเลยครับเล่นกับเพื่อนก็สนุกทวีคูณนะเล่นคนเดียวก็ใช้ได้ก็ ไปหาคนแปลกหน้าเล่นด้วยก็น่าจะสนุกครับใครชอบ Buckshot Roulette เนี่ยมาเล่นเกมนี้ได้ครับเกมก็ดีพอสมควรเหมือนกันครับเล่นมันๆใช้สมองแล้วก็ใช้ดวงด้วยครับเป็นนักพนันครับเพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักพนันเนี่ยจะออกจากการพนันก่อนที่จะได้ big win นะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
เย้
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไปละบุยบุย
เย้